สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster สวัสดีแม่วัวทุกๆ ตัวจ้า โอ้โห สวัสดีตอนเย็นจ้า ตัวสีดำที่มีกระดิ่งห้อยคอเนี่ยเป็นแม่วัวคุมฝูงนะคะ ก็เขาก็ท้องนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดคลอดค่ะ ถ้าวัวยังไม่ถึงกำหนดคลอด คุณตาโจเซฟก็จะปล่อยไว้ที่ทุ่งค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จุดพิกัดตรงนี้ โอเบอร์ลุงโฮฟเฟน อำเภอเบรมการ์เดน จังหวัดอาร์เกา มันก็จะมีหมาป่าหมาในค่ะ ที่จะคอยจะมาฉกกินลูกวัวนะคะ คือว่าในหมู่บ้านนี้นะคะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว มีวัวคลอดลูกค่ะ แล้วก็หมาป่าก็ลากไปค่ะ เพราะว่าคลอดแบบว่าที่เจ้าของเขาไม่เห็นนะคะ เห็นอีกทีก็เหลือแต่ร่องรอยแล้วค่ะ คุณตาโจเซฟก็เลยป้องกันด้วยการนำแม่วัวท้องแก่ที่คิดว่าน่าจะคลอดภายในอีก 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์เนี่ย ไปกักขังไว้ในคอกค่ะ ไม่ปล่อยให้มากินทุ่งค่ะ เพราะว่าก็อันตรายต่อการดูแลค่ะ เห็นไหมคะว่าวัวเชื่อง พอมีคนมาวัวก็จะวิ่งเข้ามาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ แวะมาเก็บภาพบรรยากาศ ความสวยงาม ความน่ารัก ความเชื่อง ของวัวพันธุ์เนื้อเป็นสายเนื้อนะคะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ด้วยนะคะ อันนี้แม่วัวนะคะ ตัวแดงเลยแม่สาวนะคะ แม่สาว Beefmaster ค่ะ รุ่นนี้ น่ารักมาก มีทั้งตัวผู้ตัวเมียสลับกัน ถ้าตัวผู้อายุถึงเวลาจับเขาก็จะจับส่งเลยนะคะ จะไม่เก็บไว้ จะเก็บไว้แต่ตัวเมียไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปสำหรับตัวผู้ก็คือส่งต่อค่ะ ส่วนราคาที่ซื้อขายกันนะคะในคอกของคุณตาโจเซฟที่เล่าให้ฟังก็คือ จะจับในช่วงเวลาที่มีน้ำหนักประมาณ 500ถึง600 กิโลค่ะ ราคาจะอยู่หน้าคอกที่กิโลละ 12 สวิสแฟรงค์ค่ะ ช่วงนี้ rate exchange ก็ 1 สวิสแฟรงค์เท่ากับ 34ถึง35 ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นราคาซื้อขายวัวเนื้อนะคะ แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเน้นเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีอาหารเสริมให้กินในคอกค่ะ แล้วก็มีฟางแห้ง เป็นฟางที่ทำจากข้าวฟ่างข้าวบาเล่ค่ะ ส่วนอาหารข้นก็จะเป็นข้าวโพดหมักแล้วก็ถั่วต่างๆที่ปลูกในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เจ้าตัวเล็กน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะพระอาทิตย์จะตกดินประมาณเกือบ3 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆพื้นที่ของคุณตานะคะ ที่ใช้ในการเลี้ยงวัวค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าค่ะสำหรับแปลงหญ้าก็จะสลับปรับเปลี่ยนให้วัวมากินหญ้านะคะ สลับกันไปแปลงนั้นแปลงนี้ค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 4-5 แปลงค่ะ ที่กั้นคอกเอาไว้ทางซ้ายมือนี้ก็คือ2แปลงแล้วนะคะ แล้วก็แปลงที่ติดถนนแล้วก็แปลงตรงนี้แล้วก็แปลงข้างล่างลงไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะวัวก็จะอยู่ในทุ่งแบบนี้ค่ะ อยู่อย่างนี้ทั้งคืนเลยนะคะ แต่ถ้าสภาพอากาศไม่ดีฝนตกหรืออะไร เขาก็จะ ต้อนวัวเข้าคอกค่ะ แต่ถ้าอากาศดีอย่างวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนแล้วค่ะ เห็นความอุดมสมบูรณ์ไหมคะ ส่วนตัวนี้เป็นแองกัสค่ะ สีดำเดินมา สำหรับรั้วที่เห็นเนี่ยเป็นรั้วไฟฟ้านะคะ วัวก็ไม่พุ่งออกมานะคะ เขาก็อยู่ในเขตรั้วของเขา เขาก็กลัวไฟฟ้าช็อตค่ะ สำหรับที่นี่เขาจะไม่เน้นเฉพาะ Beefmaster หรือว่าแองกัสนะคะ เขาก็ยังมีวัวสายพันธุ์อื่นค่ะ มันยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีไอ้ตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยมันก็อยู่ที่คุณตาเล่าให้ฟังว่าที่มันออกมาสีเป็นแบบนี้เพราะว่ามันก็อยู่ที่พ่อพันธุ์ของมัน ส่วนพ่อพันธุ์เนี่ยก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ อย่างปีนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยพ่อพันธุ์แองกัสนะคะ ถ้าใครดูคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่ Lert Farm ได้ไปถ่ายทำพ่อพันธุ์แองกัสนะคะ พ่อพันธุ์แองกัสเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่คอกของคุณตาโจเซฟเมื่อเดือนมกราคมค่ะ มิฉะนั้นก็จะมีวัวบางตัวที่ตั้งท้องกับพ่อพันธุ์แองกัสค่ะ ส่วนตัวที่รอคลอดอยู่ที่อยู่ในคอกเขาอุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ตัวอื่นค่ะ ซึ่งพ่อพันธุ์เนี่ยก็จะมีการสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะ หมุนเวียนกันไป แต่ก็จะเป็นสายพันธุ์เนื้อทั้งนั้นค่ะ สงสัยวัวจะฟังภาษาไทยออกค่ะ รู้สึกสนใจมากเลย <laughs> น่ารักมากค่ะ เห็นไหมคะว่าเชื่องมาก ดูเจ้าตัวเล็กนี่ค่ะ ขนปุกปุย ขนหนามาก เราไม่รู้ว่าแม่เขาตัวไหนแต่เขาสวยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นเมืองหนาวค่ะ ตามธรรมชาติของสัตว์แล้วก็จะปรับตัวให้เข้ากับภูมิอากาศภูมิประเทศค่ะ ขนของเขาถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ชอบตรงที่ว่าเขาไม่กลัวคนน่ะ เห็นคนเดินใส่อ่ะ หลังนี่ตรง อันนี้ก็คือแม่วัวสาวนะคะ หลังเขานี่ตรง ขาแข็งแรง ไอ้ตัวเล็กนี่ก็เหมือนกัน คือทรงเขาสวย รูปร่างเขาสวย เขามีความสมบูรณ์ แล้วก็กล้ามเนื้อเขาก็มา นี่ขนาดตัวเล็กๆเนี่ย กล้ามเนื้อก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านมแม่เขาดีด้วยไหม เพราะว่าถ้าแม่เนี่ยได้รับอาหารที่อุดมสมบูรณ์ มันก็น่าจะส่งผลให้น้ำนมเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วย สำหรับคนที่ชอบวัวนะคะ ก็อาจจะคิดเหมือนกันกับ Lert Farm นะคะว่า มันสวยมันน่ารักค่ะ แต่คนอื่นเราไม่รู้นะคะ ถ้าคนเขาไม่ชอบวัวเขาอาจจะไม่คิดเหมือนเราก็ได้ แล้วเขาก็จะอยู่กันเป็นฝูงเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วเป็นธรรมชาติ ดูแล้วเหมือนกับว่าวัวเขาก็มีความสุขนะคะ ในแรงบันดาลใจของ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster นะคะ เราก็มีความประสงค์ที่จะพัฒนาสายพันธุ์วัวเนื้อให้ไม่มีคุณภาพนะคะ คือก็อยากจะเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติมากกว่ากับการที่จะเลี้ยงแบบว่ายืนคอกค่ะ ก็จะมีเลี้ยงแบบผสมทั้งที่อยู่ในคอกด้วย แล้วก็อยู่ข้างนอกด้วย แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็สภาพอากาศค่ะ ก็พยายามที่จะดูตัวอย่างจากฟาร์มอื่น หมายถึงว่าฟาร์มที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้ด้วย เพื่อที่จะไปพัฒนาการเลี้ยงวัว Beefmaster ที่ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ด้วยค่ะ เราก็อยากจะมีวัวสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ เป็นการให้เลี้ยงออกมาแล้วก็ให้ได้คุณภาพที่ดี ถึงแม้จะไม่เท่ากับเขา แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังที่จะเลี้ยงวัวพันธุ์เนื้อสายเนื้อไม่ว่าจะเป็นแองกัสวากิวหรือว่า Beefmaster นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เพราะว่าสำหรับ Lert Farm ของเราก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์เนื้อของวัวเราค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ ตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะให้เลี้ยงวัวนะคะ โดยวัดจากจำนวนของแปลงหญ้าจำนวนของอาหาร แล้วก็ความลักษณะของคอกวัวค่ะ หมายถึงว่าจำนวนพื้นที่ ถ้าคอกวัวมีพื้นที่น้อยก็จะเลี้ยงวัวได้น้อย แต่ถ้าคอกวัวมีพื้นที่เยอะ ก็จะเลี้ยงวัวได้เยอะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีบริเวณแปลงหญ้าพอเพียงหรือเปล่าในการเลี้ยงวัวค่ะสำหรับเกษตรกรในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็มีงบประมาณที่จะมา support ในส่วนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวนาที่นี่ค่ะ ชาวนาที่นี่เขาไม่ได้ลำบากเหมือนชาวนาที่เมืองไทยนะคะ เขามีอยู่มีกินเลยทีเดียวล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ